สวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะฮะ เราจะมาเล่นเกม Stickman การต่อสู้นะฮะ เราจะมารู้ในการเทคนิค ที่เอาแบบฆ่าแบบง่ายๆนะฮะ โอเคนะฮะ ผมว่าจะเลือกหมวด number อย่างเดียวนั่นแหละครับ ผมถนัด ผมแนะนำให้เอาตัวหุ่นยนต์นี่มันได้นะ เอาด่านอะไรก็ได้ผมมาเอาด่านนี้ก็แล้วกันนะครับ วิธีทำเทคนิคก็คือ คุณเล่นเป็นหุ่นยนต์แล้วก็สามารถตี combo แบบนี้ต่อไปได้นะคะ ตี combo ไปตี combo ตี combo ถ้าใคร เคยเกมนี้แล้วเคยเล่นเกมนี้แล้วแต่ไม่รู้เทคนิคในการเล่นเกมแบบนี้ อันนี้คือเทคนิคนะคะ ตีไปนะคะ ข้อดีเลย แถมยังไม่เสียเวลาด้วย ตัวหุ่นยนต์มันต้องน่าเล่นเยอะที่สุดเลยนะคะ นี่ ทุกคนเล่นเหมือนผม แน่นอนเลยครับเพราะว่า เดี๋ยวขอแถมอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน นะครับ
แม่ของคุณดันรู้
โอ้ไม่นะไม่แม่ผมไม่ได้ทำอะไรแตกจริงๆแม่
มานี่เลยแกทำอะไรแตกฮะกงเล็บพญาเหยี่ยว
เฮ้ยสวัสดีตอนเช้ามีกาแฟให้ฉันกินบ้างไหมฮะ
เฮ้ยคุณเป็นใครเข้ามาในบ้านผมได้ไงอะฮะ
กูเป็นโจรไงมึงไม่รู้เหรอ
ฮะโจรเหรอแม่
เฮ้ยนายโจร
โอ้ชิบหายละ
ไอ้พวกเด็กเวร
อะไรแม่
อะไรเหรอ
วันๆไม่ทำอะไรเล่นแต่เกมนี่แหละ
โอ้ my god
นี่แกก็สอนน้องให้มันดีๆหน่อยเข้าใจไหมฮะมานี่เลยนี่ดู
อย่าแม่ เมื่อคุณมาขัดจังหวะตอนแม่คุณกำลังฟังเพลง
เชื่อ สนุกจังเลยนะ
ไม่สายอะไรไว้ถอดแม่ ฮะ
มึงทำอะไร
เอาชิบหายละ
ถอดทำไมมานี่
มาให้กูปั้นซะดีๆมานี่เลย
โอ้ชิบหายแล้ว กูลืมไปว่ากูเป็นตำรวจนี่หว่า
ชิบหายละ
มึงมานี่เลย นะ เชื่อ
เสียอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแม่มันคุ้นๆนะ
เสียงคุ้นๆใช่ไหมลูก เจะ เดินแบบเลยเวน
ว้าวสวยมาก วันฟ้า
อะไร
นี่แน่ อะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
วันพันเหรือมึงอะวันพัน
นี่แน่
ฮ่า
ทำอะไรกันนี่แน่
ฮะ โอ้โหกินปลาร้ามองเมื่อคุณเรียกแม่ของคุณแต่คุณไม่พูดอะไรสักที
ใช่แล้วพี่ แม่ครับ
ว่าไงลูก
แม่ครับ
อีหยัง
แม่ครับ
มึงที่เอิ้นกูให้หยังที่มึงบ่เว้าอะฮะ
ว้าว
ผู้ถามคนนี้ชื่อว่าอะไรเหรอฮะ
อายุ
เฮ้ยลูกชายพ่อทำอะไรเหรอ
ลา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 
เออ โอ้
ชิบหายแล้ว มาเต้นด้วยกันไหมพ่อ
เฮ้ยงั้น
ผมมีวิกนะ
เออ ได้เลยลูก เมื่อคุณชอบกินไอติมแต่คุณกัดไอติมไม่ได้
ไม่ติมอร่อยจังเลยโอ้ยเสียวฟัน เอ๊ะติดลิ้นอีก เอ๊ะเอามาสิ จับแม่งเลยอ้าวตายฉันคือเทพเจ้าแห่งการวับและต่อจากนี้ฉันจะวับให้พวกนายดู
เดี๋ยวจะ slow motion นะทุกคน
จวบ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 
อยากจะให้ช้ากว่านี้
เมื่อ
ก็แบบนี้แหละครับ
คุณพยายามเต้นให้เหมือนท่าใน TikTok
ให้จวบให้จวบ กระดูก
เมื่อคุณเล่นเกม
ก็แบบนี้แหละครับโคตรตลกเลย